สวัสดีค่ะ พบกับเกษตรอินทรีย์ชุดที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่องดีจริงจึงบอก By Chalongsri คลิปนี้มาไขข้อข้องใจเรื่องน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ หรือน้ำหมัก อี เอ็ม ที่หลายท่านสงสัยและอยากได้คำตอบค่ะ อี เอ็ม มาจากคำว่า Effective Microorganism หมายถึงจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพและไม่เป็นเชื้อโรค สามารถสร้างผลผลิตที่เป็นน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายทีเดียวค่ะ น้ำหมักชีวภาพหรือ อี เอ็ม ใช้ทำอะไรได้บ้าง คำตอบก็คือใช้ได้ในหลายสาขาอาชีพค่ะ ทั้งทางด้านการเกษตร การประมง การปศุสัตว์ และการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่น เราใช้น้ำหมักชีวภาพในการแก้ปัญหาโรคและแมลงศัตรูพืช ใช้ปรับสภาพดินให้ร่วนซุยอุ้มน้ำ ทำให้อากาศผ่านได้ ใช้ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน เป็นอาหารพืช สามารถทำให้ผลผลิตการเกษตรคงทนมีคุณภาพสูง เก็บไว้ได้นาน ใช้บำบัดน้ำเสีย ดับกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์หรือบ่อปลา ใช้ทำความสะอาดกำจัดกลิ่น ใช้ย่อยสลายสิ่งปฏิกูล เป็นต้นค่ะ ซึ่งการทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร ได้เคยนำเสนอวิธีทำโดยละเอียดไว้แล้วในเกษตรอินทรีย์ชุดที่ห้านะคะ ไปติดตามชมได้นะคะ แต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำครั้งแรก อาจเจอปัญหาจนทำให้ท้อได้ เช่น ทำไมน้ำหมักชีวภาพที่ทำถึงเน่าเหม็น ปัญหาก็เกิดจากสัดส่วนของน้ำตาลกับวัตถุดิบไม่เหมาะสมค่ะ เช่น เปลือกผลไม้อัตราส่วนต่อน้ำตาลจะต้องเป็น สามต่อหนึ่ง นะคะ ถ้าเป็นพืชผักที่เน่าง่ายก็ต้องเพิ่มน้ำตาลอีก สักประมาณอย่างน้อยก็เกือบครึ่งกิโลกรัมละค่ะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นวัตถุดิบที่เป็นเศษอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์หรือของคาว ก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำตาลในสัดส่วนต่อวัตถุดิบ หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ น้ำหมักที่มีหนอน หลายท่านถามมาว่ายังใช้ได้อยู่ไหม คำตอบคือทิ้งได้เลยค่ะ น้ำหมักที่มีกลิ่นเหม็น จะเรียกแมลงวันมาตอมและวางไข่เกิดเป็นหนอน นะหนอนเหล่านี้ก็จะกินธาตุอาหารดีๆไปหมดค่ะ ที่เหลือก็จะทำให้คุณภาพของ อี เอ็ม ไม่มี คุณภาพดีเท่าที่ควรนะคะ ให้เททิ้งในที่โล่งมีแสงแดดเผานะคะ ก็จะช่วยปรับสภาพโครงสร้างของดิน และไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่อย่างใดค่ะ วิธีเก็บน้ำหมักให้ใช้ได้นานๆ ควรเก็บในแกลลอนค่ะ เก็บในที่เย็น มีอากาศถ่ายเท ไม่โดนแสงแดด อย่าใส่จนล้นนะคะ ควรมีช่องว่างสำหรับอากาศตรงขอบถังสัก สองถึงสาม นิ้วค่ะ และควรใช้ให้หมดภายใน หก เดือน ประสิทธิภาพที่ดีสูงสุดจะเป็นช่วงระยะ สาม เดือนแรกหลังจากหมักแล้ว สามสิบ วันค่ะ ถ้ากลิ่นปกติของน้ำหมัก อี เอ็ม กลิ่นที่เป็นจุลินทรีย์ชีวภาพที่มีคุณภาพ ก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆสาเหล้า มีรสเปรี้ยวนะคะ ชิมได้นะคะ ถ้าเราทำสะอาดพอแล้วเราชิมได้นะคะ ถ้าถ้าชิมแล้วจืดสนิท ก็แสดงว่าเสื่อมสภาพไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพที่แอคทีฟ ก็จะมีฝ้าขาวๆอยู่ที่ด้านหน้าของผิวน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักเอาน้ำ อี เอ็ม ไปใช้ประโยชน์ ส่วนกากวัตถุดิบอย่าทิ้งนะคะ นำไปใส่ในบ่อขยะที่จะทำปุ๋ยดินดำค่ะ สัดส่วนของการนำน้ำหมัก อี เอ็ม ไปใช้ก็ต้องใช้อย่างอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าเข้มข้นเกินไปก็ทำให้พืชผักเหี่ยวเฉาได้นะคะ ถ้าใช้เป็นปุ๋ยรดน้ำพืชผักก็จะใช้ปริมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรนะคะ ถ้าจะใช้ขับไล่แมลง หรือใช้ดับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำห้องส้วมนะคะ ก็ใช้ในปริมาณที่เยอะได้เข้มข้นได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานค่ะ คลิปหน้าจะชวนท่านไปเก็บเมล็ดพันธุ์หอมแบ่งกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ